ความจริงผมไปเกี่ยวตรงท้ายไร่แกต่อคนละฟากคลองอ่ะ
อันนี้มาแอบ วางยารถอาจารย์นะครับ
สั่งเบรกว่าราคาราคาไม่ได้
เจ้าของรถไม่อยู่ครับ
ตอนเช้าผมก็ไปเข้าอีก
เล่นเลยไหมนี่
เกี่ยวตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเนี่ย
จะวางยารถอาจารย์นะครับ
เกี่ยวท้ายที่ว่าต้นเอตาเอต้นมะพร้าว
จอดทิ้งจอดขว้างครับ รถเยอะจัด
จะเข้าไหน
ทางทางผมนั่นแหละผมไม่ผมไม่ผมเกี่ยวอะไรความจริงเราเดินมันก็จะจ่อแล้วนะ
รถใครไม่รู้ครับ
สั่งเบรกทั้งวันกลับบ้านเฉยๆไม่พอนะ ผมว่าสี่
เอาจะบอกนะว่าเกี่ยวแกเดินเทก็กลับกันหมด
ได้
ดูสูตรพัดลมแตง
แล้วผมว่าตอนเช้าเข้าไป
สูตรพัดลมแตงเลย
แล้วก็จะว่าจะเกี่ยวหลังป่าปามต่อป่าปามที่แกอยู่ตรงนั้น
อันนี้ที่หินเต็ม
ก็ไม่ได้เกี่ยว
สูตรพัดลมแตงนะครับ ใครอยากได้
ไหนเพราะว่า
แล้วก็ลง
เกี่ยว
ราคาก็แรงกว่าตอนแรกอะ
เออราคาแรงกว่า
ราคาผมมาราคาข้าวโพดเจ๊มันไม่สู้
ก็ใครอยากดูสักนะครับ สัก
ตอนแรกอะ
ระดับรถเจ้าตำรับต้องเกี่ยวดีอยู่แล้วครับรถอาจารย์
มา ไปห้าไปบาทอยู่จบไปแบงห้าเพราะว่าราคาลงเขาเลยสั่งดี
เจ้าของรถไม่อยู่ครับ ก็จะเล่นงานซะหน่อยครับ เดี๋ยวให้ดูสูตรนะครับ สูตรเขา เขายังไม่มี ลูกปืนเกาะปลายเลย เห็นไหมนี่เขาเกาะบนๆเลย เต็มๆเลย
ไอ้ก่อน
คล่องครับ คล่องทุกคันน่ะ
เกี่ยวรู้เกี่ยว เป็นป้าน้ำเนี่ย
ปืดปืดปืด แหกกฎทุกอย่างครับ คันนี้แหกกฎทุกอย่าง ดูดีไซน์ระดับรถปรมาจารย์นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ดูเขาวางปั๊มเดี่ยวให้เหมือนแฝดดูเขาเขาวาง โอ้โห โยงไปโยงมาเลย ดูครับ เจ โอ แปด ซี ครับ ซี ที อืม สองร้อยครับ ตัวเดินสองร้อย โอ้โห เห็นลูกเล่นเขาแต่ละจุดนะครับ ไม่ธรรมดาครับ แอบถ่ายเลยแหละ เจ้าของรถไม่อยู่ครับ เจ้าของรถไม่อยู่ ดูสูตรแต่ละคันแต่ละจุดครับ ชอบสูตรคลายคอครับ เกี่ยวข้าวโพดนะ ใครบอกคลายคอไม่จำเป็น ผมเถียงเลย เอาเถียงเลย เหนื่อยครับ เหนื่อยมาก ถ้าไม่มีคลายคอ มันจะคล่องสักเท่าไหร่ มันก็ต้องคลายคอครับ เพราะว่าเครือ เครือมันเยอะ เลือกไม่ได้ครับ
เขาไม่ที่พาไปฝ่ายไก่ ลูกฝ่ายอ่ะ
รถคันนี้ต้องมีอย่างน้อย ยี่สิบห้า ปีนะ แต่ดูโมเต็มครับ โมเต็ม รถแต่ง รถแต่ง ก็จะวางยารถอาจารย์ซะหน่อย
ไม่ได้เลยอย่างนั้นมันต้อง
เกี่ยวเป็นไร่
โอ้ยคุมกันไม่ได้
เนี่ยเกี่ยวเป็นตันเลย
ก็เห็นนะ ระบบแบบเดิมๆโรงงานมาเขา ผ่าเราเลย ผ่าเราผ่ากอหมดเลย จนมันไม่เหลือเขาโครงเดิมนะครับเนี่ย
ไหน ลุกไม่อยู่มาแล้วมันรถกันนี้แม่งคุณคุณ
นี่ก็มี
มาหน้ามัน
เดี๋ยววางยาครับ
กระดาว
ปากใหม่สวยด้วยดู
รู้ว่าแค่รถมึงเกี่ยวกัน เอาไปไม่ได้ก็ต้องไปดิ
เอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยววางยารถอาจารย์ก่อนครับ
แล้วไงเขาช่วงนี้เป็นไงไม่ได้